ตั้งแต่ที่ผมได้เข้ามาอยู่ที่นี่นะครับ มันก็มีอุปสรรคสำหรับผมในการเรียนรู้มากมายครับ
ซึ่งตัวผมเองมีความรู้ยังไม่เพียงพอ และผมต้องมีการที่ผมต้องศึกษาเพิ่มเติม
ทุกครั้งที่ผมเหนื่อย ผมท้อแท้ หรือว่าผมหมดกำลังใจ หรือว่าหมดกำลังกายนะครับ มันก็มีบราเดอร์แล้วก็ลูกพี่ที่มันคอยให้กำลังใจผม
ก็บราเดอร์จะให้พวกผมได้พัฒนา ได้ก่อตั้ง กศน. ดอยแก้วขึ้นมา เพื่อให้พวกผมได้พัฒนาตัวเองและก็ได้เรียนรู้ครับ
พูดมากนะ แล้วแม่น้ำที่เห็นใน
เริ่มแรก กศน. ตำบลดอยแก้ว เมื่อก่อนเราอยู่ที่ตำบลดอยแก้ว หรือว่าบ้านแม่เตี้ยเหนือ ตรงนั้นจะเป็นห้าแยก แล้วก็เราใช้อาคารของอนามัยเดิม ซึ่งอนามัยเดิมน่ะเขาไปก่อสร้างที่อื่น จากเดิมจริงๆ นั้น เราเรียกว่า สรช. หรือว่าศูนย์การเรียน ศูนย์การเรียนน่ะ เราไปอาศัยอยู่กับเขาเรียกว่าสภาตำบล จนมาถึงปี พ.ศ. 2553 นะคะ ตอนนั้นเดออนุรักษ์ท่านได้มาอยู่ตรงจอมทองเนี่ย แล้วก็มีเขาเรียกว่าเด็กที่ดอยทอง เขาก็มาเรียน กศน. กับเรา
กศน. ตำบลดอยแก้ว เป็นหน่วยงานที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับประถม ม.ต้น ม.ปลาย เป้าหมายมีนักเรียนนักศึกษา ซึ่งเป็นกลุ่มชาวเขา
กศน. ตำบลดอยแก้ว มันคับแคบ แล้วก็เด็กก็มาเยอะ เราไม่มีที่เรียน เวลามาเรียนทีเนี่ยต้องสลับกันเข้ามานั่งข้างใน เพราะว่าห้องมันแคบมาก ท่านบราเดอร์เห็นความตั้งใจของเด็ก แล้วก็ว่า เอ๊ะ จะทำยังไง ที่จะทำให้มันมีที่เรียน แล้วก็เปิดโอกาสให้กับเด็กได้เรียนรู้ แล้วก็ สถานที่กว้างขวางเหมาะสมในการที่จะเป็น ศูนย์เรียนรู้ท่านก็เลยบอกว่าเอางี้จะสร้างกศน.ให้ใหม่ให้สถานที่กว้างขวางกว่าเดิม
ในการจัดการศึกษาก็ค่อนข้างจะมีอุปสรรคบ้างเป็นบางครั้งในเรื่องของการที่จะให้เด็กทั้ง 3-4 กลุ่มนี้ที่จะเข้ามา เรียนรู้ร่วมกันได้เพราะว่ามันมีความแตกต่างในระหว่างในบุคคลของแต่ละคนอยู่ เราจึง มีการจัดการศึกษาในรูปแบบของ การทำความเข้าใจทำความรู้จักกับตนเองก่อนที่เราจะเข้าไปสู่บทเรียนต่างๆนะครับซึ่งจะเป็นการจัดการศึกษาที่อยู่บนพื้นฐานความแตกต่าง ของน้องๆนักศึกษาแต่ละคนนะครับเรื่องเพศเรื่องวัยเรื่อง ความเป็นชนเผ่า
จนถึงปัจจุบันตรงนี้ก็เลยเป็นกศน.ตำบลดอยแก้วที่เด็กจะมาใช้ในการเรียนมาพบกลุ่มหรือแม้แต่ผู้สูงวัยผู้สูงอายุก็มาใช้สถานที่ตรงนี้
ในครั้งแรกผมไม่เคยคิดว่าผมจะได้โอกาสแบบนี้ ได้การศึกษาจนให้ผม ได้เรียนรู้ในมหาลัยได้
มันเป็นโอกาสดีสำหรับผม และผมก็อยากจะ ให้โอกาสดีๆแบบนี้ ส่งต่อให้กับทุกคนเหมือนกับที่บราเดอร์คณะเซนต์คาเบรียล ได้มอบให้กับผม
ผมมีทักษะมากมายเข้ามาในตัวผมเอง แล้วก็ผมจะเอาทักษะนี้กลับไปพัฒนาพี่น้องชาวบ้าน เพื่อนๆ ทุกคนต่อไป
พอบราเดอร์ได้เห็น การเติบโตการพัฒนาบราเดอร์เลยได้ พูดคุยกับผอ.กศน.ร่วมกันก่อตั้ง บ้าน สานฝันปันสุข
ศูนย์การเรียนรู้ทุกช่วงวัยกศน.ตำบลดอยแก้วบ้านสานฝันปันสุข
มันก็คือสถานที่หรือที่เรามานำความฝันของเราให้เป็นจริงแบ่งปัน สิ่งที่เรามีให้กับผู้อื่นโดยที่ ไม่มีเรื่องข้อจำกัดไม่ว่าเรื่องของเพศวัย องค์ความรู้สถานะทางเศรษฐกิจสังคมไม่ทั้งนั้น
ซึ่งหัวใจสำคัญก็คือเรื่องของบ้านสานฝันปันสุขนะคะก็คือเป็นแนวคิดก็คือเป็นการสานความฝันของทุกคนที่ต้องการที่จะเห็นว่าชุมชนได้เกิดการเรียนรู้อย่างไรได้รับการพัฒนาอย่างไรและให้คนในชุมชนสามารถที่จะ พึ่งพาตัวเองได้นะคะอยู่ร่วมกับคนอื่นนะคะโดย ไม่ได้คิดถึงสิ่งที่มันไกลตัวให้ใช้วิถีชีวิตของคนในชุมชนเข้ามาพัฒนาเป็นกระบวนการเรียนรู้จัดกระบวนการเรียนรู้โดยครูกศน.
ต้องช่วยกันสร้าง ตั้งแต่ ชุมชนหรือสังคมเล็กๆของเราเริ่มตั้งแต่บ้านของเราที่เป็นมูลนิธิชาวดอยซึ่งเราก็ได้ จากน้องๆของเราหรือใครก็ไม่รู้ บราเดอร์ก็พาพวกเราขึ้นมาจนถึงนี้
โดยบราเดอร์อนุรักษ์แล้วก็ทีมงานบ้านสานฝันปันสุขเราก็เลยพูดคุยร่วมกันว่าเราจะทำบ้านสานฝันของเราให้ไปถึงจุดหมายปลายทางก็คือทุกคนร่วมแรงร่วมใจแล้วก็ระดมทรัพยากรที่ทุกคนมีอยู่ทั้งในตัวบุคคลก็คือความรู้อันนี้ก็คือเป็นแนวทางที่เราจะพัฒนาร่วมกันต่อไปก็ต้องขอขอบคุณท่านบราเดอร์อนุรักษ์นะคะที่ท่านช่วยผลักดันความฝันของพวกเราทุกคนที่จะสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ได้เกิดขึ้นจริงคิดว่าคงไม่ไกลเกินเอื้อม
ขอบคุณบราเดอร์ครับสำหรับโอกาสดีๆที่ทำให้ผมเติบโตขอบคุณครับ
ขอบคุณบราเดอร์คณะเซนต์คาเบรียลที่ได้เปิดโอกาสเรียนรู้ให้กับผมและมันทำให้ผมได้เห็นโลกที่กว้างขึ้นและอยากจะเรียนรู้ในสิ่งที่ผมยังไม่รู้และผมก็ได้รู้ว่าการเรียนรู้นั้นมันไม่มีที่สิ้นสุด
ผมก็ขอขอบคุณทางบราเดอร์แล้วก็ทางมูลนิธิที่ได้ส่งเสริมผมให้มีทักษะมากมายที่ผมได้รับมา ผมสัญญาว่าผมจะกลับเอาทักษะนี้กลับไปพัฒนาพ่อแม่พี่น้องของผมตัวผมเองแล้วก็หลายๆที่ที่จะมาเรียนรู้ผมจะพยายามเอาทักษะนี้กลับไปใช้ให้ได้นะครับ
เรื่องราวของกศน.ดอยแก้วและบ้านสานฝันปันสุขยังคงร่วมมือและพัฒนาสิ่งต่างๆเหล่านี้และบุคลากรชาวดอยให้มีคุณภาพจากดินไปสู่ดาวโดยไม่ลืมวิถีชาวบ้านที่เป็นของตนเอง